กอดกันค่ะ และตอนนี้นะคะตามสัญญาไว้ค่ะว่า วันนี้เราจะมี phone in สดๆกับหนุ่มหน้าใสคชา AF8 มาพร้อมกับซิงเกิลล่าสุดแค่ของเลียนแบบตอนนี้อยู่ในสายกับนุชชี่แล้วค่ะ
You're listening to X92.75. You're listening to X92.75.
สวัสดีครับคชา
สวัสดีครับ
โย
สวัสดีฮัลโหลครับสวัสดีแฟนๆ
ครับ
X 92.75 เชียงใหม่เจ้า
สวัสดีเจ้านะคะตอนนี้แฟนคลับเพียบเลยใน Facebook ของเราเมนเขาบอกว่า
โอ้โห
ขอฝากเพลงแค่ของเลียนแบบของน้องคชาไว้ในอ้อมใจของพี่ๆดีเจทุกคนด้วยนะคะ กราบงามๆค่ะ แล้วเขาบอกว่าถึงเพลงจะชื่อแค่ของเลียนแบบ แต่น้องคชาเป็นตัวจริงสำหรับพวกพี่เสมอแม่
โอ้โห
อะไรอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย <laughs> นะคะก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการค่ะคชาแล้วก็
ครับผม
ตอนนี้นะคะเรียกว่าอยู่ในสายกับเราแล้วกับช่วงเวลาดีๆ X-Ray ค่ะซิงเกิลล่าสุดมาแรงมากเลยแค่ของเลียนแบบเพลงนี้
ครับ
ในการทำงานของเพลงนี้นานไหมคะกว่าจะได้แค่ของเลียนแบบมาให้คชาได้ร้องให้เราได้ฟังกันเพราะๆแบบนี้เนี่ย
ครับผม
การทำงานนานหรือเปล่าเอ่ย
การทำงานเพลงนี้นานไหมก็ใช้เวลาพอสมควรครับผมเพราะว่าต้อง มีโอกาสได้นั่งคุยกับพี่โปรดิวเซอร์พี่แม็กซ์สรันวงน้อยครับผมว่าเออเราอยากจะให้เพลงออกมาเป็นแบบไหนดีอยากได้เพลงเศร้าก็มานั่งคุยกันครับว่าอยากให้เนื้อหาเพลงมาเป็นแบบไหนดนตรีเป็นแบบไหนเพิ่มเติมอะไรตรงไหนเข้าไปอะครับ
แล้วส่วนคชาเองมีส่วนร่วมอะไรในเพลงนี้นอกจากการร้องเพลงไหมคะ
ก็คชาก็มีส่วนร่วมในการคิด ว่าอยากจะให้แนวเพลงอยากให้ความหมายของเพลงแค่ของเลียนแบบเนี้ยออกมาเป็นแบบไหนครับผม
ก็เรียกว่าก็มีส่วนร่วมด้วยแล้วก็ในส่วนของเพลงนี้นอกจากคชาแล้วแล้วก็พี่ๆทีมงานแล้วมีใครที่เราพอจะรู้จักได้มามีส่วนร่วมอะไรในงานครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
MV ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพลงก็ตามหรือว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ตามมีไหมคะ
ครับผม ก็ อยากจะบอกให้รู้เลยว่าโปรดิวเซอร์เพลงนี้ก็คือพี่แม็กซ์สรันวงน้อยนะครับแล้วก็มีครูเต๋าพระดอนเนี่ยเป็นคนช่วยด้วยแล้วก็ลายเครื่องสายทั้งหมดที่ได้ยินในเพลงแค่ของเลียนแบบครับผมเป็นฝีมือของพี่
โอ้
BETC ครับ
โอ้โหรู้จักกันทั้งนั้นเลยนะคะเรียกว่าเป็น ศิลปินชั้นแนวหน้าชั้นนำแล้วก็เป็นที่รู้จักของเราทุกๆคนเลยทีเดียวค่ะพูดถึงเนื้อหาของเพลงนี้แค่ของเลียนแบบกันหน่อย
ครับเนื้อหาของเพลงแค่ของเลียนแบบนะก็จะพูดถึงการที่เราเนี่ยครับมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งมอบความทุ่มเทมอบเวลามอบทุกๆอย่างให้เขาไป
เนื้อหาค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้อะไรตอบแทนกลับมาเพราะว่าเขาไม่ได้เลือกเราไงครับ
โอ้แย่จังเลยนี่ตรงกับชีวิตจริงเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
มีแบบเฉียวเฉียวเฉียดไปบ้าง
มีเฉียวเฉียว เฉียวเฉียวมีส่วนเฉียวบ้างแต่ว่าตอนนี้เขาบอกแล้วว่าคชาไม่ใช่ของเลียนแบบหรือว่าไม่ใช่แค่ของสำรองสำหรับใครหลายคนแต่ว่าเป็นตัวจริงสำหรับใครหลายคนมากกว่านะคะยังไงก็เอาใจช่วยละกันสำหรับเรื่องของเพลงเพลงนี้แล้วก็ซิงเกิลแรกนะคะเอาใจช่วยกับความที่ได้มาเป็นนักร้องมาเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วแล้วก็จะประสบความสำเร็จหรือไม่ในเพลงซิงเกิลนี้ก็อยู่ที่หลายๆคนแล้วล่ะตอนนี้นะคะเอาล่ะแบบนี้แล้วค่ะเราจะสามารถที่จะดาวน์โหลดเพลงแค่ของเลียนแบบของคชาได้หรือยังเอ่ย
ครับ ครับ ครับผม สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับผมสำหรับใครนะที่อยากได้เพลงแค่ของเลียนแบบไว้ในครอบครอง
จ้ะ
แบบจริงๆนะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ครับที่ www.truemusic.com ครับผมโดยสำหรับ
อืม
พี่น้องคนไหนนะที่ใช้โทรศัพท์เครือข่ายด้วย True Move H ครับผม
<laughs> ค่ะ
ก็หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมากด
อืม
2222 โทรออกครับแล้วบอกพี่โอเปอเรเตอร์ว่าพี่ครับผมอยากได้เพลงแค่ของเลียนแบบครับแล้วพี่โอเปอเรเตอร์จะจัดการให้คุณเองครับผม
ง่ายๆเลยแบบนี้นะคะส่วนใครอยากจะติดตามความเคลื่อนไหวนอกจาก X92.5 เชียงใหม่เจ้าแล้วกับคชาสามารถติดตามได้ที่ไหนโดยตรงคะ
ก็สามารถติดตามโดยตรงได้ที่ Twitter ของอาชานะครับผมรู้ว่าชาวเชียงใหม่เล่น Twitter กันเยอะ
จ้า
ก็ติดตามกันได้ไป follow กันได้นะครับที่คชา
ครับ
KACHA _AF แล้วก็เลข8ครับผม follow กันมาเยอะๆครับมาดูความเคลื่อนไหวแต่ละวันว่าคชาทำอะไรบ้าง
ง่ายๆเลยนะคะกับเรื่องของความเคลื่อนไหววันนี้คชาไปไหนคชาทำอะไรนู่นนั่นนี่เกี่ยวกับคชาไปได้เลยนะคะกับความเคลื่อนไหวตรงนี้เนาะโดยตรงเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
ครับผม ครับ
ไม่อยากให้คชาไปแบบว่าไปเปล่าๆปรีๆเราอยากให้คชาเนี่ยได้มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆกับแฟนๆที่เขารอคอยที่จะฟังในการโฟนอินของเราดีกว่าร้องสดๆให้ฟังได้ไหมคะแค่ของเลียนแบบเนี่ย
ครับ โอ้โห ถึงไม่ขอผมก็จะขอร้องอยู่แล้วครับผม
อ๋อแบบนี้ปรบมือดังๆให้กับคชาแค่ของเลียนแบบค่ะ
ครับ 3 4 เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
ว้าวและนี่ค่ะคือคชา AF8 นะคะแค่ของเลียนแบบคชามีอะไรจะฝากกับแฟนๆรายการแฟนๆเพลงที่ฟังคชาอยู่นะตอนนี้อยู่ไหมเอ่ย
ครับผม ก็ขอฝากแฟนๆชาวเชียงใหม่ทุกๆคนที่ฟัง X 92.75 นะครับขอเพลงคชาเข้ามาที่คลื่น X 92.75 กันเยอะๆนะคชาอยากติดชาร์ต
นะคะแน่นอนแล้วชื่อว่าไม่นานเกินรอนะคะติดชาร์ตอย่างแน่นอนเอาใจช่วยคชาด้วยนะคะยังไงเรา
ครับผม
จะมาเจอกันตัวเป็นๆอีกไม่นานนะสัญญาที่ X Studio ที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรา
แน่นอนครับ
แน่นอนครับขอบคุณ Kacha วันนี้มากๆเลยค่ะสนุกสนานมากัเลยขอบคุณแฟนๆคลับทุกคนด้วยนะคะกับ
ขอบคุณคร บ
Kacha AF8 และแค่ของเลียนแบบค่ะ ฟังร้องสดๆแล้วมาฟังเพลงแบบเต็มๆดีกว่าแค่ของเลียนแบบคชาค่ะ
อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ที่สุดคือใครต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใครคนสำคัญในใจต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอมีเงาฉันนั้นถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ
XMS.